สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดทุกๆคนเด้อสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาติดตาม ก่อตีนถาด คือเก่าพี่น้อง ก่อตีนถาดพ่อเฒ่าทุยเนาะ
แห้งไปน้ำ
มื้อนี้ก็เมื่อวานนี้หลังจากเพิ่นเทพื้นไปแล้วมื้อนี้ก็ลูกๆหลานๆเพิ่นก็มาก่อตีนบัดนี้
บ่ดี เอาเพียงใหญ่
ก่อตีนถาด งามเลยเนาะพี่น้อง
งามบ่
<laughs>
เอาบอกคือ ต่อนะมา
ว่าว่างามบัดอีหยังคือหัวแอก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 
เขาพูดให้ว่าว่างาม
งามได้
คือว่าว่างาม
เป็น
เอานะมา
จักสิว่าได้เนาะ
มาขายอัน
คันว่างามแล้วบ่มีคนอยากได้หั้นนะเพิ่นก็เลยว่าว่าขี้ร้าย คันสิว่างามแล้ว ถามหาผู้อยากได้บ่มีคันว่างามนะ
อืม
ความจริงเรื่องความงามไผก็สิอยากได้หั้นนะแต่คันว่างามแล้วไผก็บ่อยากได้
บ่อยากอิหยังบ่ บ่แพงเห็นในตลกนะบ่กูบ่อยากได้ก็ซื้อให้กูเพิ่นน่ะซื้ออีหยังโลงศพเพิ่นน่ะ
อันน่ะพอเลิศได้ว่าว่างามบ่เลยนะว่า
ต่ำลงเลยต่ำลง
เพิ่นย่านว่าว่าอันงามนะเอาอยากได้บ่
แซงมาเจ้าให้ด้วยแซง เอาให้เอาให้
พากันก่อ ปั่นลงฟ้องคักแน่พี่น้อง
เตรียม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 น้องเอ้ยมันจับเชือก
มันยกขึ้นยกขึ้นลูก ได้บอกกัน
เล่มแล้ววะ
ได้แล้ว
นั่นแล้วตัวเล่มนะ
ขี้ลาย เนาะมาแพงสิได้เปลี่ยนคำเว้าแล้วขี้ลาย
เบิ่งเรียงก้มนี่ ตกลงว่าเหลี่ยมหรือกลมกันเนี่ยเหลี่ยมกลมเหลี่ยมกลม
บ่เข้าใจเฮ็ดงาน
ไปหาเอานะไป หาเอา แต่พุทธนี่ย่อยบ่ได้
แน่นอน
อืม
เป็นอะไรบอกก็มาแม่นครับ
เอาเลย
แล้วชาตินี่ไปหลุดเลี่ยมไป ปลาออกมานั่นนี่นะล่ะ
มื้อ มื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อเตรียมงานบ่ เตรียมบ่มื้ออื่น
เตรียมเลยมื้อนี้
มีเตรียมงาน ประธานในงานเปิดเขาก่อน
ห่อข้าวต้มเด้อ
มา มายัน
เดือนแม่มันทำก็จะได้เข้ามาเลยแล้วพอดีหัวแล้วนะ
มือนะห่อข้าวต้ม
มื้ออื่นห่อข้าวต้มเพิ่นว่า
เป็นมือห่อมือกาเกียม
อ๋อ
มือวันเสาร์นั่นแม่นว่าเป็นมือ
มันคือมาสวดให้อยู่ในนี่นะเฮ้ย
แม่นคุณเอารถนี่
ตั้งกองบุญ
งานในปลายเกียงเท่านั้นเอา
มื้อวันเสาร์ต้องกองบุญ
ต้องบุญแล้วแม่นมื้อวันเสาร์
มันสิบ่แตกบ่เนาะข่อยนั่ง
บ่แตก
นั่งอยู่เจมัน
นั่งริมมัน
บ่แตก ครับนะนี่มันยันก็บ่พอนั่นแหละ
โอ้ยอย่าไปเห็นได้ไหนแม่ โล
หืม
เดี๋ยวหน่อยแตกแล้วนี่นะเห็นบ่นี่นะ
แนวใดแต่
ยังดึงมาพี่ดึงมาพี่
ขนาดนั้นเลยเห็นในนี่ วิธีอะนะฮะนะ
ดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วดึงขึ้น
เออ
อืม
มามา
ดึงขึ้นดึงขึ้น
เจ้าปทูมาในนี่น้อยเหลี่ยมนี่แตกนี่นะ
บ่แตกบ่แตก
<laughs>
พอพอพอ พอก่อนพอก่อน เอาออกดู
ดึงดึงดึง เออ
ขี้ลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหนนะพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนคำปั๊บโหลดหน้าเน้นบอกขอผ่านอยู่แล้ว
ได้แล้วมัน
ขี้ไล่เนาะ
อยู่แล้วแล้วบาทนี้
จังซี่แหน่ มักของขี้ไล่แบบนี้แหละ
งามผม อยากได้วะ
งามเบอร์บ่มีไผจะเอา
มักของขี้ไล่แบบนี้แหละ
เอาน้ำมันมาดู
ของงามบ่ต้องการ
จะเอาอยู่ในบ่มัน ต้องได้มันบ่
เดี๋ยวปลาเนี่ยมันก็ต้องได้นะ
นี่
ได้เนาะเอาอีกแล้วเออเห็นคือข่อยนี่ว่าเวลาเลย
<coughs> ปูนปูนบ่มีแขวคั่นโลดนะสร้างเดชเฮ็ดแล้ว
พูดในนี่นี่
เขาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เวียงจันทน์ก็มีแต่มือคัดเนาะละปูนนี่
เออ
อืม
นี่เห็ดนั่นนี่เด้อนี่
อืม
จำไว้นี่
<laughs>
มือคัดเนาะโลด
มื้อแล้วหมุนออกลอกแล้วเจ้านะ
มักนาวหลายอยู่ดอก
มึงน่าบอกเลย
โอ้บักนาวแก้ได้บ่แก้รอบได้บ่
โอ้ยบ่เลาะบ่เกียแล้วบ่แก้แล้วแก้มนต์ซื้อ
แต่ว่าเรื่องรอบนี้แก้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาก็อย่าไปจับดูแหละเขาก็ฮู้อยู่ ก็เฮ็ดแกล้งคนซื่อๆนี่นะเพื่อคนบ่จักเขาก็ไปเฮ็ด เออ เอาคนรู้จักก็แล้วไป
โอ้
มีแก้เนาะ
ซ้ำเฮาบ่เคยเฮ็ดงานปูนจักเทื่อ
เอาอีกแล้ว
เว้าเพิ่นเว้าคนบ่นำคนบ่เคยบ่
คันบ่เฮ็ดเนี่ยมันก็สิบ่ได้เว้า
อืม แล้วเอาคนผู้ใดผู้จักเขาก็เออไปเฮ็ดคือเขาบัดนี้
เออ
ไปกำคือเขาบัดนี้พูดแล้วกัดมือเขาบัดนี้
นี่เป็นเฮ็ดแข่งแบบเนาะ
เฮานี่บ่กัดเนาะเฮา กัดเขาเฮ็ดน้อยเดียว
แบบรายชื่อ
เขาบ่ได้กำตลอด
รอแบบรายชื่อบ่
เขาก็จะไปกำมันกำอะไร
เพิ่นก็สิเขียนชื่อไว้พี่น้องตอนนี้ มรณภาพ ปีนั้นปีนี้วันที่นั้นวันที่นี้
บ่จำ บ่ บ่จำเป็นต้องเขียนใส่อันนั้น
ไปโลแตกแตกแตกตัวนี้โล
แม่น
ไป
พ่อเฒ่าทุยมรณะ
ตัวนี้
แต่งขอบบ่แต่งเหลี่ยมบ่
รอ
เออ
นี่นี่หน้าหน้าดินหน้าดิน
จำ วันที่สิบเก้า
เออ
เดือนหก
เดือนหกปีสองพันสอง
แตกแล้วจังปี
รวมอายุเก้าสิบห้าปี
ก็ล้น งอน่ะ
เก้าห้าพี่น้องเก้าห้า
แรงแรง กูเอาที่ใส่อีกไป
เจ้าอันแต่งแค่อันน่ะ
จมแล้ว
ทุบลงได้ป่ะ
บ่บ่บ่
เอออันน่ะ
ใช่บ่มันลุกเออ
คอยบอกให้แต่งคอยนะกว่าที่ดินถือเบิดแน่มือ
มันจะไปซ่อนเนาะ
โอ้
ก็ได้
<laughs>
เออไปยังเลยกำลังเห็ดอยู่เวียไปบ่
ลูกเต้าเพิ่นมาเฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเองกับมือ
โอ้ยหาแนวน้อยๆใส่
เฮ็ด บ้านให้พ่อเฒ่าเฮ็ดบ้านให้พ่อ
ไอ้นั่น
เฮือนหลังสุดท้ายเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเฮือนหลังสุดท้าย ไผก็มีใหญ่ส่ำใดก็ยังบ่พบหลังสุดท้ายก็ใหญ่ไปโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดสุดท้ายได้อยู่เนี่ยนี่คือกันนั่นแหละ <laughs> เฮ็ดมาส่ำใดก็บ่แม่นของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะของเฮาแท้ๆคือที่ หลังนี่พี่น้องเอ้ยของเฮาแท้ๆนะ หลังสุดท้าย
ไปเลยนะ
เหลือแต่ความดี
ไปเลยนะ
เอาคือมาเอา
บ่ยากนะอันนี้นะ
ที่เฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมเด้อเด้อ ได้
เหลือแต่ชื่อกับความดี
เอ้ยงานปูนบ่ได้เสียมานี่บ่
ให้
เดี๋ยวพอทุบแห้งเลย
บอกให้เด็กน้อยมาหน่อยเด้อ
ตำแห้งได
บอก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 ไหวบอกอ้ามเด้อ
ทำแห้งได้ดีแท้เลยกูจะให้เอาน้ำกูเข้า
ท่านเขาบ่มีเวียกนะ
บ่
มันมันสิบ่นักจะหมาต่ำ
บ่ตามลงเลยแล้ว เอามาหน่อยนะทางปูนนะถ้าเขามีเวียกแล้วก็ยา
ตำสำหนึ่งนี่นะ
ก็ได้ให้มาเก็บขีดเก็บทำความสะอาดส่วนนี้นะจะให้สร้างเก็บมันก็บ่แม่นแนวได้นี่
เออ ตำสำหนึ่งนี่แหละ
อ๋อมันเป็นเวียกของช้างตัวนะ
สร้างเขาเฮ็ดพอละละละเลียดึกถิ่มรู้ได้เกียงเกิง
ตำลง
อืม
เออ
น้องได้เก็บน้ำลังได้บ่
อนามัยแน่นั่นแหละ
ทำไมแนนี่บ่
เออปวดน้ำมาใส่เลยครับ
มันมันลุกกวาดใส่
ฮะ
ไปนำบ่
ฮะ
ไปนำบ่
เป็นไปคืนมัน
ไป
เวียกเนาะมันก็มันบ่มีละมีแต่เวียกพวกสร้างปูนเลยนี่
นอกจาก มีแต่เว่าเขาอย่างเดียว
เออมาจอบเว้าได้นี่ได้
เอ อ
เข้าใจบ่ลงมานี่
เจ้าว่าว่าแล้วก็เมื่อ
เออได้เว้าแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้
เออเอาเอาเอาตามที่เธอสบายใจ
เขาจะไปบอกผู้ใหญ่กลัวเฮาเขาเสียหาย
อืม
เฮาผู้น้อยกว่าเฮา
ยอมแล้วว่าก็ยอมแล้วว่าแหละจะได้แหละเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
อืม
ต้องรอพ่อมันอืม
ใส่ใส่นี้
ใช่เพิ่นเลยได้สิมาเอาแล้วเออ
ใส่อีกบ่
ฮะ
คือบ่เอาเทปูนใส่รถนั่นน่ะเอาสิไปใส่เต็มเลยสิเทปูนหม่องใด
บ่เว่าเอาทรายมาเทนี่แหล้วเทปูนนี่แหล้ว
เออ
บ่สองล้อพอบ่
พ่อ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  พ่อ เรือผมเลยต้องหลอกนะ นี่คือดีแล้วต้องเราพูดตอบหนึ่งนะ เรือกับลาลาดีๆแค่นี้ไป อ๋อ
โอ้ทางหน้านี่แคบลุ่มยังเป็นคลองอยู่เนาะ
อืม พ่อก็ตั้งเป็นแบบ มันเป็นเห็นอะไรที่ลอยเบิดหั่นแหละ เป็นเฮาเห็นแล้วงาม อย่างนี้เป็นเป็นผู้ใหญ่ เจ้าละสาพูดจะว่าหัวเอียงหัวคอน เพิ่นบ่เคยสาบทุกเตียมาซ้อมวิธีเจ้าผ่านพูดอยู่ไหม ได้เซ้ยบ่กล้าเที่ยงเพิ่นเฮ็ดได้แหละ บ่กล้าเที่ยง เจ้าผมโตอย่างเดียวแหละ
เนาะ ก็ใกล้สมบูรณ์แบบ บ้านหลังสุดท้ายเนาะใกล้สิเรียบร้อยแล้วอะครับ มือแจกเขาเอาดูขึ้นมาก็ ประกอบชิ้นส่วนเขาก็เรียบร้อยพี่น้องได้อยู่แล้วบาดนี้ เป็นหินอ่อน เอ้าฮอดในเวลาก็สมมาพาควรแล้วเด้อทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะขอเจ็บจบคลิปก่อน โอ้ยเว้าก็ขัดๆของๆขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ มอนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง
บ่ขี้ไล่